จ้าพี่น้องมาพบกับหน่อยพากินอีกเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้ไข่เจียวโอ้โห
ไข่เจียวหลานชาย เจ้าจอยทอด
แล้วนี่ปลาดุกนี่ปลาดุก น้องบอลไปใส่เบ็ดมาพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างแม่มาผัดกะเพราปลาดุกนี่แม่นำไปทอดก่อนแล้วก็จังมาผัดกะเพรานะแม่เนาะ
อืม แม่น
หอม
ทอดแล้ว
ใส่ใบกะเพราดีๆทอดแล้วเด้อพี่น้องจังเอามาผัด
อืม
สุดยอดอาหาร ปลาดุกนี่ ใส่เบ็ดมาจากหน้าครับพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุก
น้องบอลไปใส่ ตอนฝนตก ช่วงกลางเว้นเมื่อกี้
สามตัว
แม่ปรุงรสเรียบร้อย
จ้ะ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอย
จ้ะ
ชูรสน้ำปลา น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึงครับ กินกับข้าวสวยครับพี่น้อง ไข่เจียว น้ำพริก น้ำพริกปลา เอ้ยน้ำพริกน้ำปลา
น้ำปลา
แซ่บหอมกินฉุนมากเลยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องบอกถึงความอร่อย
เนื้อปลาหนานี้มันแข็งมาก่อนเนาะ
จ้ะ แล้ว แม่ใส่ยัง
ใส่เม็ดพริกไทย
อ๋อแม่ใส่เม็ดพริกไทยเพื่อความ
ดับคาว
ดับคาวและกลมกล่อมและจี๊ดจ๊าดเผ็ดซีดซาดพี่น้อง พริกไทย น่ากินมากพี่น้องเอ้ย
ต้องค่อยๆคนค่อย
ต้องค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวเนื้อปลามันแตก เนาะ
ๆ
สุดยอดครับพี่น้อง กินกับข้าวสวย โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามหน่อยพากินแซ่บๆน้ำกัน กลับเมนูง่ายๆอีสานบ้านเฮา หาวัตถุดิบง่ายๆจาก ท้องไร่ท้องนา อดใจบ่ไหวน้ำลายแตก โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาปลาดุก
เสร็จเรียบร้อยปิดไฟ ตักใส่ข้าวพร้อมเสิร์ฟครับขอบคุณครับ
จ้าพร้อมเสิร์ฟ